สาวลาวสู้ชีวิต ทางไปนาสาวลาว บ่าวไทยรับได้บ่น้อ กราบสบายด
สบายดี
ี
กับทักทายสวัสดี เอฟ ซี ทางฝั่งลาวฝั่งทางต่างประเทศเด้อยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสองสาวลาวเซโน
สองสาวลาวเซโนแทนแทน ทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านในยามเช้านะพี่น้องเนาะวันนี้ก็มาพบกันอีกแล้วกับสาวบุภาและน้องเมฆเนาะสองนาร้านทีมงานสองสาวลาวเซโน อ่าดำเนินรายการอีกเช่นเก่าเช่นเคยเนาะพี่น้องเนาะ ซึ่งมื้อนี้เนาะกะก่อนจะไปหับส้มคลิปโซภากะขออัปเดตอาการป่วยจักหน่อยหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ ซึ่งยาเฮากับเบิดไปสองมื้อแล้วพี่น้องเนาะสองเฮาก็เจ็บหุ่นอยู่พี่น้องเนาะการทำคลิปของเฮาก็สู้ชีวิตมากๆเลยจังได๋ก็ฝาก พี พี เอฟ ซี เนาะที่เข้ามาติดตามรับชมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และได้โปรดอย่าขับหมดโฆษณาสาวลาวเด้อเพื่อให้สบู่พาได้มีกำลังใจในการนำเสนอคลิปเรื่องราวดีๆมาฝากท่านผู้ชมและเพื่อให้ได้มีรายได้เนาะมาหักษามาปิ่นปัวตนเองให้ เศร้าไวๆเนาะพี่น้องเนาะ ซึ่งมื้อนี้เนาะสบู่พากะกับน้องเมฆก็จะมาเฮ็ดคลิป reaction คือเก่าเนาะพี่น้องเนาะจะมาเฮ็ดคลิป reaction ในหัวข้อเรื่องสาวลาวสู้ชีวิต ทางไปนาสาวลาว บ่าวไทยรับได้บ่น้อ <laughs> ซึ่งคลิปนี้ก็ได้ได้มาจากช่องของอ่าบ่าวไซคนโกเนาะพี่น้องเนาะกา อ่าเป็นคลิปที่แบบว่าสู้ชีวิตคือจังหวะนี้เนาะพี่น้องเนาะเพราะว่า
แม่น
อ่าทางไปนาของเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นบ่าวไซเพิ่นสิพาเฮาไปนาเนาะพี่น้องเนาะไปนาไปสวน อ่าไปเบิ่งที่ดินที่เพิ่นซื้อไว้เนาะเพิ่นไปทำงานทางฝั่งไทยหลายผ่านหลายปีแล้วก็ซื้อดินไว้เนาะแล้วก็กลับมาจากไทยแล้วเพิ่นก็คือเลยสิได้ไปเบิ่งนาของเพิ่นเนาะแล้วก็ทางไปนะสู่ชีวิตอันนี้พี่น้องเอ้ยและและที่สำคัญเนาะสาวลาวของเราขับรถไถเองแล้วพี่น้องโอ้สุดยอดมากๆเลยสาวพาเห็นแล้วก็ยังแบบโอ้รู้สึกแบบเป็นเน็ตไอดอลเลยเป็นไอดอลของสาวพาเลยนะพี่น้องเนาะเพราะว่าสาวพาเองคือเกิดมายังไม่เคยขับรถไถพี่น้อง
แม่น
เนาะเกิดมายังไม่เคยขับรถไถแต่ว่าคลิปนี้มาเห็นแบบเอื้อยเพิ่นขับรถไถก็ถือว่าเพิ่นเก่งแฮงเนาะพี่น้องเนาะสุดยอดเลยเนาะ เดี๋ยวก่อนที่ถามส่งคลิปเนาะกาฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้คลิปต้นฉบับเพิ่นเด้อพี่น้องเนาะเดี๋ยวสมุพาจะแปะลิงก์เอาไว้ที่ใต้โพสต์เนาะฝากไปให้กำลังใจเพิ่นเด้อ ว่าอะไรก็สิเป็นการย้ายห่างเนาะพี่น้องเนาะขั้นตอนต่อไปอัพเนาะเฮาไปหับส้มคลิปมากันว่าทางไปนาของสาวลาวบ่าวไทยจะหับได้หรือบ่เนาะจะสู่ชีวิตขนาดไหนเฮาไปหาส้มพร้อมๆกันเลยพี่น้อง
แม่น แม่นเลย
มาลุ้นนำกันเด้อพี่น้องสิไปตามทางหรือสิเข้าป่า
อ๋อไทยพี่น้อง
ฮะ
ผู้หญิงผู้หญิงขับพี่น้องท่านผู้ชม
โอ้ผู้หญิงครับพี่น้องผู้เก่งพี่น้องพี่น้องเนาะ
สาวลาวสาวลาวสู้ชีวิตพี่น้อง
เบิ่ง น้องสาวขับรถไอ้อีแตกพี่น้องเอ้ย
แม่
มื้อนี้
ทาง
เฮาสิออกเมื่อนาเนาะ ออกมาเบิ่งนาก่อนตั้งแต่ ซื้อ นาไว้เนาะซื้อที่ไว้ก็ยังบ่ทันได้เบิ่งจักเทื่อ เดี๋ยวมื้อนี้เฮาสิออกไป ไปเบิ่งเนาะไปเบิ่งที่ว่ามันกว้างมัน ยาวส่ำใด
เก่งเลยนะเนาะ
แม่
ผู้หญิงขับรถไถได้
เก่งเนาะ ขนาดไฟยัง คือแบบแพ้ขนาดไทย
โอ้โอ้
เอา
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ความจริงเลยพี่น้อง โอ้
มื้อนี้ น้องสาวพาจวด ออกมานาแซง เป็นเป็นซูเปอร์รถเองเนาะพี่น้อง ถ้า บ่ได้มาบ้านเฮาหลายปีแล้วพอมาเห็นบรรยากาศแบบนี้ก็มีความสุขอีกแบบหนึ่งเนาะ หัวตันดอกแดกไปเลย วีโก้คอยาว ที่ออกเมื่อนาแซง ตรงนี้สามแยกไฟแดงเนี่ยพี่น้อง มองนี้ ต้องค่อยๆหน่อยๆนึง เป็นทางสามแพร่ง ติดไฟแดง
แดงด้านหน้า
โอ้มือนี้บ่มีจราจรเนาะมองนี้เนาะ
อืมจราจร
เดี๋ยวไป
โอ
โอ้นเมือง้น้องสาวเฮา สุดยอดจริงๆเลย
อันนี้นะพี่น้องเนาะ สุดยอดเลยเก่ง
แม่สุดยอดสุดยอด
ทางเมื่อหน้ากับเพื่อนเปื่อนฝนมันตก
บ่าวละบ่าวไทยที่สู่สู่ไว้บ่นะสาว
ขนาดเฮายัง
ทางไปนาสาวลาวนี่พี่น้อง
ขับบ่ได้รถไทย
แม่โอ้โห
ยันเข้าป่า
สวย โอ
อันนี้เป็นหน้ากระเจ้าครับพี่น้อง
้เขาพี่น้อง แล้วหน้าอุ้มอุ้มเลยเนาะเดี๋ยวงานมันดมสมบูรณ์ คันคันน้ำเมฆใบญี่ปุ่นนะคือสิหอมเขาเนาะแม่
เขาบอก
จะออกมานาหาหน่อไม้
เขา
เอา ไปกินอยู่กรุงเทพ สุดยอดเลยเนาะพี่น้องไอ้ น้องสาวบ่าวไทยนี่
โอ้
ขับรถไถเก่งขนาดได้ไถหน้าก็ได้ ดูมึงดู
สุดยอดสุดยอดเลย พี่น้อง
โอ้
โอ้
โอ้พี่น้อง
เป็นหนทาง
อืม
ถ้าเป็นบางไส้ครับนี่
ข้ามคอย
คือสิพาเข้าป่าแล้ว
โอ้โห ทางสบายเลยพี่น้อง
ถ่ายให้เบิ่งเนาะบรรยากาศรอบเช้า อันนี้เส้นทางเมื่อนา เด้เพิ่นสิเข้าเกียร์ซองเลยเด้อแน่ เริ่มเร็วเลยได้บาดนี้
โอ้ขอเชียร์พี่น้องเจหนึ่งเลยพี่น้อง
ไป ยาวไปยาวไป
สอง น้องเมฆบ่อยากเห็นเมฆเลย เห็นพี่น้อง
โอ้
โอ้ทำสิ่งแล้วพี่น้องเขาสิ่งแล้ว
ลุยพี่น้องลุย
มาลุ้นนำกันเด้อพี่น้องสิไปตามทางหรือสิเข้าป่า
อืม
ถือว่าสุดยอด
ทางทางแท้เหยียบพี่น้อง
เริ่มเร่งเครื่องแล้ว มื้อนี้บ่าวไทยสิไปหาหน่อไม้ หาหน่อไม้ที่ แกงอยู่กรุงเทพเนาะ มื้อสองมื้อก็เดินทางแล้ว สู่กรุงเทพมหานคร ไปสู่ชีวิต คือเก่า
ค่ะ ค่ะที่นำหัวพี่น้อง
ไปพี่น้องเบิ่ง ตั้งแต่เฮาซื้อไอ้ที่แปลงนี้มานี่ บ่าวไซยังบ่เคยเห็นจักเทื่อ เพราะว่าตอนที่เฮาซื้อเฮาอยู่กรุงเทพเนาะ เฮาบ่ได้อยู่ในบ้านเด้ให้แม่เพิ่นซื้อให้ ซื้อไว้ทีนี้เฮาก็เลยสิลงไปเบิ่งว่ามันกว้างมันยาวส่ำใดเนาะพี่น้อง
ไปเก่งเลยพี่น้อง
คือ เฮาใช้แรงงานอยู่ในกรุงเทพนะนะแบบ เก็บหอมรอมริบเนาะเก็บนิดผสมหน่อยมาหน่อยโฮมบานใหญ่ ก็เลย ได้ที่แปลงนี้มา เดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งเลยเนาะเข้าไป อยู่กรุงเทพมา แปดปีแปดปีเข้าเก้าปีเนาะแต่ว่าเฮาก็ได้บ่หลายอย่างแต่ว่าแต่เฮาก็ได้มาด้วย
เกิดปีนะพี่น้อง
น้ำพักน้ำแรงของเฮา ครับภูมิใจอีกแบบหนึ่ง นะ ถึงที่มันเป็นสิ่งของที่ว่ามันบ่หลายก็ มีความภูมิใจเนาะว่าเฮาก็ได้มาด้วยความบริสุทธิ์นะพี่น้อง มื้อนี้ออกมาน้องสาวแล้วก็แม่ออกมา สิลงไปเบิ่งว่ามันบ่แม่นมันรกหรือบ่ครับเพราะว่ามันเป็นหน้าหน้าปังหรือว่าหน้าแล้งหั้นนะ หน้าปีเฮ็ดบ่ได้เพราะว่าน้ำมันท่วม มันติดกับ มันติดกับมันแม่น้ำเนาะเป็น น้ำนองน้ำอิหยังที่ว่าฝนตกมานิดๆหน่อยๆมันก็ท่วม น้ำมันท่วม มันก็เลยเฮ็ดนาปีใช้บ่ได้
อืมเด็กก็นักแซงเนาะ
เส้นทางก็ผ่านป่าผ่าน หนองไป
คือทางไปนาสมุผาเลยนะพี่น้อง
แต่ก็เพิ่งมา เบิ่งบรรยากาศแบบนี้ก็มีความสุข หลายอย่าง เดี๋ยว ฮอดนาเดี๋ยวบ่าวไทยสิ ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งอีกรอบหนึ่ง เส้นทางข้ามห้องมา อันนี้มันสิเป็นห้องน้ำเนาะพี่น้องเบิ่งน้องสาวเฮ็ด ดึมดึมดึม โอ้ย
ว้าวสุดยอดเลย
เล่งใส่เลย
<laughs> สุดยอดสุดยอด
อืม ตัดไม่ออกเลยพี่น้อง ตันทางเลย
มีไผ่นะพี่น้องเนาะ
อืมตัดตัดออกตัดติดเปิด
อืมใกล้เติบไปนาบ่าวไซเลยเนาะ
เออ
ไกล โอ้ โอ้
รถมันบ่อยากไป มันติดลมเนาะพี่น้อง มันเป็นตรงนี้มันเป็นน้องทางทางพอดี ตืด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 
มีตกมีโคนนะพี่น้องเนาะโอ้
แต่บ่ต้องห่วงดอกน้องสาวเขามีประสบการณ์ในการ ขับรถวีโก้คอยาว
โอ้โห กปัญญา
ทางแยกบักหลายๆนี่ครับบ่ระวังนี่โว้ย ชนกันตุ้มต่ำเลยได้พี่น้อง โอ้โห เป็นน้องเลย้
โอ
นะ
ข้างในถนนเนาะ
มาลุ้นกันว่าสิรอดบ่หมองนี้
ห่วยบ่เนาะพี่น้องเนาะ
<laughs>
ห่วยห้องคือเนาะพี่น้องเนาะ
เอาลุยลุยลุย
อ๋อ อ่าพี่น้อง
แน่นอนจริงๆโอ้โห
เยี่ยมเลย อ่า โอ้
เล่งใส่เลย
หนทางนี่ขนาดเลยเนาะพี่น้องเนาะ
บ่มีคาบ่มีติดบ่มีติดลมเลย ใกล้สิฮอดหน้าเลยเนาะ เฮ้ย น้ำไผ่ก็หลายพี่น้อง แถวนี้ มีแต่ปลาไผ่
กระตู้หัวเจ้าก็บ่ได้ย่างว่าแบกเขามีสีมาหัวมาแบกเขาหัวเจ้า
บรรยากาศ อยู่บ้านนอกบ้านนาเฮา แล้วสิถ่ายไอ้ หน่อไม้ให้พี่น้องเบิ่งแล้ว ยั่วๆพี่น้องก็
ทางป่าหกเนาะพี่น้องเนาะ สงสัยคนบ่ค่อยเที่ยวเนาะพี่น้อง
อืมมันเป็น มันเป็นป่า
เที่ยงหน้าน้อยค่อยนาง
เถียงนาน้อยคอยรักฮ่าฮ่า
ฮอดแล้ว
ฮอดแล้วพุ่นว่ะ อ๋อฮอดแล้วเด้อพี่น้องนาบ่ไซเนาะ
โอ้หน้าบ่ไฟบ่เป็น
เออ
เป็นน้อยๆบ่
โอ้
เป็นแค่นี้บ่
เบรกแห้งแท้เนาะ
โอ้
ตอนนี้กำลังถอยรถ
อ๋อ ยอดเลยพี่น้อง
โอ้
<laughs>
อย่างเท่เลยพี่น้อง
อืม
เอา อืม ลองเบิ่งเอาลองเบิ่งไปท่าใดอยู่ทางหน้ามันเป็นขุม <laughs> มันสิพาก็เต่าตานเด้อ
กาได้จบไปแล้วนะพี่น้องเนาะทางไปนาของสาวลาวนะพี่น้องเนาะหรือว่าทางไปสวนของสาวลาวเนาะก็ถือว่าสู้ชีวิตอีหลีเนาะพี่น้องเนาะสู้ชีวิตแฮงหนทางเนี่ยโอ้โหพี่น้องเนาะแบบเป็นซอยน้อยๆน่ะจะเป็นแบบอ่าหนทางที่คนบ่ค่อยเที่ยวเนาะพี่น้องเนาะก็ถือว่าสาวลาวของเราก็ขับรถแบบเก่งแฮงขับรถไถเก่งแฮงเนาะพี่น้องเนาะสุดยอดเลยขนาดในคลิปเนาะบ่าวไซเองถึงก็ยังว่าว่า
แม่น แม่น
บ่าวไซเองก็ยังขับบ่ได้รถไถเพราะว่าทางมันแบบ อ่ายุ่งยากพี่น้องเนาะทางมันแบบทางมันยากนะเพิ่นให้น้องเพิ่นขับนะน้องเพิ่นก็เก่งอันนี้เป็นผู้หญิงที่เป็นผู้หญิงเก่งเนาะพี่น้องเนาะอ้าวเจ้า สุดยอดเลยพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้เลยเนาะนำเสนอเรื่องราวดีๆมาฝากทางผู้ชมเกี่ยวกับ ทางไปนาของสาวลาวเนาะก็หวังว่า พี เอฟ ซี จะมักและชื่นชอบในการการนำเสนอคลิปของพวกเราเนาะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้สาวบุภาและน้องเมฆก็เลยสิได้ <laughs> ว่าขอว่ากอดว่าบ่กอดพี่น้องขออภัยเนาะเอาไหมเอาไหมสำหรับคลิปนี้เนาะสาวบุภาและน้องเมฆก็จะได้ขอตัวลาไปก่อนเนาะพี่น้องเนาะและ
แม่น
มื้อหน้าพบกันใหม่เด้อพี่น้องและขอกล่าวคำว่าสบายด
สบายดี
ี
บ๊ายบาย